เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบ๊บัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมา solo rank 80 กว่าดาวนะครับกับ Veera นะครับผมเป็น mage ที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับแต่แบบว่าคนก็ไม่ค่อยเล่นนะเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าตัวขาตายก็ได้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยก็น่าจะเล่นง่ายแหละเพราะว่าเรามี Wonder Woman เดินเปิด map ให้นะครับ แล้วก็ฝั่งเราไม่มี CC ด้วยแหละผมก็เลยต้องเล่น mage CC มานะ ผมก็จะเล่นเซตนี้นะครับผมเป็นเซตมาตรฐานของ Veera นะครับ โดยผมแนะนำนะครับว่าใช้พลังแฝงเป็น Curse of Death เนี่ยคือดีที่สุดแล้วสำหรับ Veera นะครับผมคือ combo เดียวเนี่ยหัวแตกนะครับแต่การ combo ของ Veera เนี่ยมันก็จะมีเทคนิคอยู่นะครับคือมันจะมีเทคนิคที่ทำให้ combo เนี่ย ท่าหนึ่งได้2รอบภายในโดยที่แบบไม่ต้องรอ cooldown นะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยไปอ่าน skill ในเกมเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้บอกถึงจุดนี้นะว่าแบบว่าทำยังไงให้แบบว่าท่าหนึ่งไม่มี cooldown นะครับผมก็คือ ต้องรอเลเวล4ก่อนนะครับ สำหรับการใช้ combo ใส่ฮีโร่นะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าใส่กับ creep เนี่ยก็คือใช้ท่า1ใส่ creep แล้วก็ใช้ท่า2ใส่ creep พอ creep ตัวนั้นตายปุ๊บเนี่ยท่า1ก็จะไม่มี cooldown อีกรอบหนึ่งนะครับนั่นคือใช้กับ creep ก็รอเลเวล4ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่า คือมันเป็น combo ถ้าสมมติให้ผมตั้งชื่อเนี่ยก็จะเป็น combo 2311นะครับผมที่ผมใช้แบบว่าติดบ่อยๆเลยนะติดแทบจะ 100% นะครับ เนี่ยยังไม่4ทีเนาะยังใช้ท่า1ไม่ได้2รอบ มาเดี๋ยวตายแน่นอนแก๊ก เอ้าเฮ้ย ไอ้แก๊กมันได้ค่าวอนเดอร์แล้วพลังแฝงเลือดเด้งมาแน่ๆยังไง นี่มาส่งจบไปหนึ่งทีท่าหนึ่งไปครับตอนนี้เนี่ยยังใช้ท่าหนึ่งสองรอบกับฮีโร่ไม่ได้นะถ้ายังไม่เลเวล4นะครับ เดี๋ยวผมใช้กับ creep ให้ดูนะ ใช้ท่าหนึ่งก่อนก็ใช้ท่าสองใส่ creep พอ creep ตายท่าหนึ่งมาอีกรอบเห็นไหมครับไม่ต้องรอ cooldown นะครับอันนี้คือกับ creep นะ โหนี่ผมเลเวล4แล้วแต่ผมยัง combo ไม่ได้ว่ะท่าสองยัง cooldown อยู่นะครับ ก็แนะนำว่าใช้ 2 3 1 1 ติดง่ายสุดนะครับหรือว่าจะใช้ 1 2 3 1 ก็ได้แต่อันนั้นเนี่ยอาจจะใช้ยากหน่อยนะครับผมหรือว่าจะใช้ 2 1 3 1 ก็ได้นะครับแต่ผมใช้ 2 3 1 1 นะ คือมันติดง่ายสุดแล้วนะครับผมเวลาใช้ 2 3 1 1 นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าท่า2 ulti แล้วก็ท่า1 2 รอบนะครับผม เดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะสำหรับเกมนี้นี่ครับ น้องแก๊กเจอดึงเรา ซึ่งถ้าสมมติว่าใช้ติดจริงๆนะผมบอกเลยว่าตัวหนาแค่ไหนเนี่ยนะครับต่อให้หนาๆเลยนะก็เกินครึ่งนะครับผมถ้าเป็นตัวบางเนี่ยก็ตายแน่ๆนะครับสำหรับ combo นี้นะ เดี๋ยวไปดูหาจังหวะเอ้ย เดินนำให้หน่อยดิเพื่อน เพื่อนเดินนำให้หน่อย เพนมาถ้าเพนมานี่ผมใส่เต็มนะผม combo เต็มๆนะ มา ไอ้แก๊กดูดแล้วเดี๋ยว 2 3 1 1 เมื่อกี้เพนนี่ ร่างหายนะบอกเลยซึ่งก็จะสังเกตได้นะครับว่าเมื่อกี้ท่าหนึ่งใช้ได้2รอบนะ โดยที่ไม่ต้องรอ cooldown นะครับ มา เดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม อ้าวไม่กลับบ้านอีก ไม่กลับบ้านก็แตกดีครับผม ได้มา1 kill กับ3 assist ครับถือว่ากำลังดีสำหรับ Veera นะครับผม มาเดี๋ยวเราก็รอให้วอนเดอร์เปิดนะครับเพน เอาเพนมาอย่างนี้1 2 3 1โอ้โห1ไม่ได้อีกรอบเมื่อกี้โดน stun นะครับเมื่อกี้นี่ก็คือเป็น combo อีกอันหนึ่งก็คือ1 2 3 1นะครับผม ก็คือสามารถใช้ได้หลายแบบแหละนะครับผม ก็ต้องลองไปปรับใช้ combo ตามที่เพื่อนๆถนัดนะแต่สำหรับผมเนี่ย เอาตรงๆผมถนัด 2 3 1 1นะครับ
On my way.
อันนี้คือ combo ที่ต้องรู้เลยนะ
Sure.
2 3 1โอ้โห1 <laughs> ตายดิเฮ้ย โอ้โหไม่ตายเฉยโอ้เมื่อกี้เอลสูซูไม่โดนใช่ไหม โอ้เศร้าเกินเพื่อน มาเรามาดักครับเอ๊ะเมื่อกี้ใครแวบๆในพุ่มหญ้า เอ้าหายไปเฉยเลยอ๋อเพนเหรอลิเลน่ามันเร็ว2 3 1เนี่ยแค่ combo แค่เนี้ยลิเลน่าจะตายนะครับผมนั่นคือยังไม่โดนเต็มๆเลยนะ combo ของมันนะครับ คือถ้าโดนเต็มๆก็ตายแหละนะครับผมเมื่อกี้นะครับ2 1อันนี้ combo ไม่ได้เพราะ ulti ยังไม่มา โอ้วันเดอร์ถอยก่อนไหมเพื่อนเรา ไม่ได้ว่ะเพื่อนไม่ได้เสี่ยงไปนะครับ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน นี่ก็เคลียร์ creep ก็ใช้ combo นี้นะ1 2 1นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นด้านล่างนะฝั่งเราอยู่เอ้ยลิเลียน่ามันจะมาตีผมครับ ซึ่ง Veera นี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายนะแล้วก็ ไม่จำเป็นจะต้องออกรองเท้าวิ่งเร็วนะครับเพราะว่ามันมี passive ในการวิ่งเร็วอยู่แล้วนะ มาเดี๋ยวพี่กิจจะใส่ combo
Sure.
2 3 1 1โอ้โหตายก่อน combo ทุกที <laughs> combo นี้ใช้ได้ไม่ค่อยเต็มนะครับเพราะว่า เขาตายก่อนนะครับผมมันแรงไง
Should be fun.
<laughs> มา ulti อีก5วินะรอแป๊บ โอ้ผมอยากใช้ full combo อ่ะ นี่เรียบร้อย2 3ก็ตายแล้วครับยังไม่ได้ทันได้1 1เลยเพื่อน
An enemy has been defeated.
<laughs> เพราะว่าเรามี Curse of Death ด้วยแหละมันเลยแบบว่าพอเวลาใช้ combo แล้วเนี่ยมันก็
Ally has been defeated.
จะตายแล้วนะครับผม มาก็เคลียร์ creep นะครับ คือบางคนเล่น Veera เนี่ยก็ไม่ได้ทำ combo แบบนี้นะมันเลยแบบว่าไม่ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผม เล่นป้อมล่างได้เลยมาเพื่อนมา ป้อมล่างได้นะเนี่ย เอลสูมาเอลสูมาเร็ว เดี๋ยวรอเอลสูมานะอีก wave หนึ่งน่าจะได้บวก
Poor souls.
ผมรอโดนมีคนเปิดให้ผมอะผมก็จะใช้ combo เต็มๆนะ แก๊กแก๊กแก๊กดึงแล้วยังไงดูดเมื่อไหร่ มา2 3 1 1โอ้โหมัน flicker ว่ะเฮ้ย
Destroyed a tower.
ไอ้แก๊กนี่มันเอาเยอะนะครับมาผมก็จะ รอให้วันเดอร์โดนดึง
On my way.
<laughs> ผมจะไม่โดนดึงเด็ดขาดผมบอกเลยเกมนี้ เพราะว่าถ้าสมมติเราโดนดึงเราตายทันทีนะ นี่ combo ไปครับ ได้ Boomstick แล้วนะครับผมแรงขึ้นโคตรๆแล้ว มาเรามาดักย่าครับ Wonder Woman เปิดเลยเพื่อน แต่เรา combo มา 2 3 1 โอ้โหแตกไปก่อนครับยังไม่ทันได้ full combo เลยก็แตกแล้วนะครับผมสำหรับตัวบางๆนะ แบบมันมี Curse of Death ด้วยแหละมันเลยแบบว่าโคตรแรงเลยนะครับ Wonder ยังไงโอเคยังรอดอยู่นะ ตอนนี้นี่คือบอกเลยว่าถ้าผมได้ใส่ combo ใส่ใครเนี่ย คนนั้นแม่งตายแน่ๆ โอ้โหซิลมันเอาเยอะว่ะเฮ้ยซิลนายจะแย่ง MVP แล้วเหรอ เดี๋ยวต้องรอดูนะเกมนี้มีคนหลงไหมถ้าหลงนี่ตายนะ2 3 1 <laughs> ยังไม่ทันได้หนึ่งอีกรอบก็ตายแล้วนะครับผมยังไม่ full combo เลยเพื่อนๆคิดดูดิ คือถ้า full combo นี่ก็เจ็บอะเอ้ย ผม flicker ครับผมโอ้โห มาเรา ulti ใหม่ละมาเปล่ามาเปล่าเพนโดน combo นะ เดี๋ยวต้องมีคน รับ skill ให้ผมก่อนนะฮะ โอ้โหมันไปแล้วว่ะ คือตอนนี้ตัวบางๆเนี่ยก็แค่แบบ2 3 1ก็ตายแล้วนะครับผม ถือว่ามันเป็น mage ตัวหนึ่งที่แบบ เล่นง่ายมากๆแล้วนะครับผมสำหรับใครจะเล่น mage ที่แบบแรงๆเลยนะคือตัวเนี้ยเล่นง่ายมากๆแล้วนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องแบบ ใช้ skill play สักเท่าไหร่เลยนะครับ
On my way.
<laughs> คือ skill play ไม่ต้องมีก็ได้นะ ขอแค่ให้ได้แบบว่าใช้ combo มันก็ได้ค่าแล้วนะครับ ไหนไหนไหนมีคนเดินเปิดเปล่ามีคนเปิดแล้วมันดูดยังมันดูดแล้ว มา 2 3 1 1โอ้โห1ไม่โดนเลยว่ะเพื่อน
Show your soul.
เอาเฮ้ยเฮ้ยเราจุ๊บไปก่อนไป เรียบร้อย แตก
Beg for mercy.
คือคนเล่น Veera นี่ก็ต้องพยายามเดินหลังๆนะ รอจังหวะแบบเมื่อกี้นะครับ ถ้าจังหวะเปิดไฟก็ต้องดักพุ่มนะผมว่า เพนเลเลียน่านี่โดน combo เดียวแตกผมบอกเลย โดน combo เดียวแหก แหกแหกครับผม <laughs> 2 3 1 1เต็ม full combo เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราจุ๊บไปหนึ่งทีอ้าว โอ้มันจะเอาเราว่ะเรา8 kill แล้วนะกับ6 assist นะครับ มา เดี๋ยวเราไปเล่น เลนบนนะ creep ดันนะครับ เฮ้ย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 แก๊กดูดไปแล้ว มาขอจุ๊บ โอ้โหมันล้างว่ะเพื่อนโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ combo ไม่ได้ครับ พอมันล้างปุ๊บนี่จบเลยสูญเสีย combo ครับผม
Let's do this.
เดี๋ยว รอทีม อุ้ยโดนดึง <laughs> ตกใจหมดเพื่อนโอ้โหแต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ combo 2 3 1 1กับพวกมังกรพวกนี้ทำไม่ได้นะครับผม
They can't handle this.
คือใช้ได้เฉพาะกับฮีโร่เท่านั้นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหวันเดอร์ พวกเราตีมังกรกันอยู่นายไปตายทำไมเนี่ยเพื่อนโอ้โห มาก็เคลียร์ creep ก่อนนะครับตอนนี้ท่าหนึ่งใช้ประมาณ 2,000 เลยนะ สลับใส่ creep นะครับ
This should be fun. <laughs>
เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเราทำ damage ไปเท่าไหร่นะแต่ผมว่าน่าจะทำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่าแค่เราใส่ combo แบบนิดเดียวอ่ะเขาก็ตายแล้วนะครับผม คือมันแรงในชุดเดียวนะมันก็เลยแบบว่าอาจจะทำแบบ damage โดยรวมอาจจะทำไม่ได้เยอะนะครับ
On my way.
นี่แก๊กมันเนียนอยู่นะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงโอ้โหเราไม่มีท่าสองเซ็งเลยครับเมื่อกี้ผมไปใส่กับ creep ผมรอท่าสองมาจุ๊บ
You're so
ไม่รอดครับผม เอาฟอเรนติโนอยากจะดำ <laughs> ไม่รอดป่ะเพื่อน เดี๋ยวนะมีคนอยู่ด้านล่างใช่ไหมไอเพนใช่ไหม ไปไหนแล้วเพนไปแล้วนะครับผม ผมไม่ค่อยกล้าเข้าไปในพุ่มเมื่อกี้นะเพราะว่านี่ไงเพนอยู่นี่
Let's do
ไม่แน่เพนอาจจะสวนเราทีเดียวตายนะครับ เพราะว่าเพนมันก็แรงเนาะ ผมว่าเกมนี้น่าจะจบเกมแล้วล่ะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันสู้ไม่ได้แล้วนะครับผม คือทีมเราแรงเกินอ่ะผมว่า จุ๊บอันติ จบเกมแล้วล่ะนะครับผมนี่หมดตี้ไปเลย อ่ะอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นฐานในการเล่น Veera เลยนะครับคือผมเห็นบางคนเล่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ท่า1 2รอบนะครับผมก็คือใช้แบบ ใช้ได้แค่3 skill อะไรประมาณนี้1 3 2อะไรประมาณนี้นะก็จะแบบว่าไม่ค่อยได้เต็มประสิทธิภาพของ Veera นะครับผม เราได้เหรียญทอง mage MVP ไป ทำ damage ไป
Can you handle this?
27 นะครับ ผม ถือว่าอันนี้เนี่ยเป็นเต็มประสิทธิภาพของ Veera แล้วนะครับผมนั่นก็คือ combo แบบ full เลยนะ คือไม่น่าจะมี full กว่านี้แล้วไม่น่าจะแบบใช้ท่าหนึ่งได้3รอบคงไม่มีนะครับผม ถ้ามีนี่ก็ต้องแบบอาจจะโดนหลายตัวหน่อยอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าสมมติว่าเอาเป็นเป้าหมายเดียวแล้วเนี่ย2 3 1 1คือตายแน่ๆนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ